ก็ Tracer 900 มันเป็นตัว sport touring อยู่ในคลาส อีกนิดเดียวตัวพันแล้ว นะครับ แล้วก็ถือว่าตอบโจทย์ แล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วย heat grip มีอุ่นมือด้วย หน้าจอเดียวกับ R1 ครับตัวนี้
อ๋อหน้าจอเดียวกับ R1 เหรอเฮ้ยสวยว่ะสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ R1 ปี 2019
อันนี้ถ้าเวลาพวกผมมาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยมันมีปัญหาอะไรไหมอะ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ Channel feenfin นะครับอยู่กับผมฟินมานัทนะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กับรถรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะ อ่านว่า Tracer อ่านว่า Tracer หรือว่า Tracer Tracer 900 นะไม่ค่อยเห็นในประเทศไทยเท่าไหร่เลยนะครับอันนี้เป็นคันแรกเลยนะที่ผมเห็นวิ่งบนท้องถนนจริงๆครับ สวยมากนี่วันนี้เราอยู่กับเจ้าของรถคันนี้แหละ นี่ครับแนะนำตัวนิดนึง สวัสดีครับผมชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อบิ๊กครับบิ๊ก
โอเคชื่อบิ๊กนะครับ
ครับ
ชื่อน้องบิ๊กขับ
Tracer 900
Tracer 900 จะเป็น Tracer อย่างเดียวเลย
<laughs>
ไม่ค่อยเห็นในไทยเท่าไหร่นะครับคันนี้คือสวยมากนะมันคือหน้าตามันเป็น touring แต่จริงๆสเปคมันคือ MT-09
ใช่ใช่ครับ
คุณบิ๊กอายุเท่าไหร่คุณบิ๊ก
ตอนนี้ปีนี้29แล้วครับ
อายุ 29 ขวบนะครับขับ
ใช่ใช่ครับ
Tracer 900 ผมเป็น
ใช่ครับ
Tracer แล้วโอเค ก็ Tracer 900 คันนี้ไม่ค่อยเห็นในบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับอันนี้แนะนำนิดนึงแนะนำผมนิดนึงผมไม่รู้จักมันจริงๆ
ใช่ ก็ ครับผม ก็ Tracer 900 มันเป็นตัว sport touring อยู่ในคลาส อีกนิดเดียวตัวพันแล้ว ใช่ครับ คือขับขี่ง่ายในเมืองสบาย ในเมืองก็ขี่สนุกนะครับ แล้วก็ออกทริปก็สบายนะครับ แล้วก็ถือว่าตอบโจทย์ แล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วย ใช่ครับ
ราคาไม่แพงมากมันเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้ามือหนึ่งเงินสดเลยก็อยู่ที่490,000
490,000
ใช่ครับ ตอนแรกมันหน้าตามันแปลกประหลาดมาก ใช่ ตอนแรกผมเห็นไม่ชอบ
แล้วทำไมถึงซื้อตัวนี้มา
ทำไมถึงซื้อตัวนี้เพื่อนเพื่อนป้ายยา
เพื่อนก็อยากมีเพื่อนขับรุ่นนี้เหมือนกัน
<laughs> มีเพื่อนขับ yamaha เหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ได้ขับรุ่นนี้ คือผมมองหา segment ที่มันเป็น touring ด้วย แล้วก็เครื่องตัวพันอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมาได้ตัวนี้
อันนี้มีเพื่อนขับรุ่นนี้แบบที่รู้จักอีกปะคือผม
ไม่มีครับไม่มีใช่ส่วนใหญ่ก็จะไปขับ
ไม่เคยเห็นเลยจริง
09 MT10 ประมาณนั้น
ๆอ๋อใช่ใช่ไม่เคยเห็นใครขับตัวนี้จริงๆดีฮะแต่ว่าหากลุ่มอยู่ยาก
ใช่ครับ ใช่ <laughs> ใช่ครับ
กลุ่มอยู่ยาก
ส่วนใหญ่ คนที่ขับก็จะเป็นรุ่น30 40 50
อ๋อใช่ใช่
รุ่นแก่ๆไปเลยใช่ครับ ตอนแรก
เออ
หลายๆคนมองนึกว่า BM มองเผินๆ
อ๋อใช่ใช่คล้ายๆ
ใช่มัน
BM แต่คล้าย
มีตาตรงนี้คล้ายๆ BM
ตาตรงนี้เหมือน BM มากเลยอ่ะ
ใช่ มองไปมองมาเหมือนเขี้ยวกุด เที่ยวกุดในเรื่องอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ อะไรโยเทนดากอน
<laughs> นั่นแหละครับใช่ใช่
อย่างนี้ตอนที่ออกมานี่แบบมันดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่อ่ะ
ดาวเหรอตอนนั้นผมรู้สึกน่าจะดาวประมาณ20%ผมผ่อนเดือนละ8,800ประมาณนั้น
8,800
ใช่ครับก็ไม่ถึงหมื่น
8,800นี่สบายสบายไหมชิวๆ
ก็บางเดือนก็
<laughs>
<laughs> มันแล้วแต่เดือนแล้วแต่เดือน
ก่อนที่จะขับตัวนี้เคยขับตัวไหนมาก่อนนะครับ
ก่อนหน้านั้นขับ CBR 650F ครับ
CBR 650F
ใช่จริงๆใจอะรักสปอร์ตแต่ว่า ไปเที่ยวบ่อยไงออกทริปออกอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยนั่งนึกเอ๊ะกูออกรถถูกหรือเปล่าวะอะไร
ตอนแรกใจรักสปอร์ตแต่พอขับจริงๆมันรักเที่ยวมากกว่า
ใช่รักเที่ยวมากกว่าก็เลยจัดคันนี้มันซิ่งได้ด้วยแล้วก็มันเขาเรียกว่าออกทริปอะไรสบายติด
โอเคเข้าใจได้
rack ติดกล่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
พาผมแนะนำดูตัวรถนิดนึง
<laughs> ได้ครับ
มันต่างจาก MT-09 ตรงไหนบ้างครับอันเนี้ย
มันต่างจากตรงไหนคือหนึ่งเลยด้วยรูปลักษณ์ fairing
อืม
ใช่
fairing มันต่างแน่ๆอันเนี้ยต่างแน่ๆเห็นชัด
ใช่ เอาง่ายๆว่า เหมือนอย่างเดียวคือเครื่อง
อ๋อ
ใช่
อย่างอื่นไม่เหมือนเลยนะเบาะเบออะไรไม่เหมือนเลย
เครื่อง ใช่ครับไม่เหมือน มีเครื่องอย่างเดียวที่เหมือน ที่มันเพิ่มมาคือมันจะมี heat grip
หึ
มีอุ่นมือด้วย
อุ่นมือ
ใช่
มันคืออะไรครับ
มันก็คือแบบว่าสมมุติว่าเราถ้าเมืองนอกเนี่ยขี่ไปเย็นๆใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เราเปิดอุ่นมือปุ๊บ มันจะอุ่นมือให้เราอุ่นเลยคืออย่างบางทีเราขี่อากาศเย็นๆเงี้ย
อืม
มือมันชาใช่ไหมแล้วเรากำเบรกไม่ค่อยได้บิดบิดไม่ค่อยได้เงี้ยคือเราเปิดอุ่นมือปุ๊บมันก็จะช่วยได้นิดนึง
อ๋อมันอุ่นมือคือมันทำให้มือเราอุ่น
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อแปลกอันนี้ไม่เคยเห็นเลย
ใช่
ไม่รู้มาก่อนเลยว่า motorcycle มีแบบนี้ด้วย
มีครับมีส่วนใหญ่จะมีเป็นพวก G อง GS อะไรพวกนี้ พอเราเปิดอุ่นมือปุ๊บมันก็จะช่วยบรรเทา ตรงนี้
ช่วยแบบชัดเลยเหรอ
ใช่เห็นได้ชัดเลยมันจะมีสามระดับอุ่นร้อนกลางร้อนมากร้อนน้อยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ดีว่ะ โอ้ดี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 แล้วนี่รถตั้งแต่ออกมาเราแต่งอะไรเพิ่มมั้งปะ
ใช่ ก็มีครับมีนี่ crash bar
crash bar
ของ บอกยี่ห้อนะ
ได้ได้ได้บอกเลยบอกเลย
<laughs> ของ Moto Skill
มอโตสกิล
ใช่ครับสี่
อืม
4,500ตัวนี้
4,500 4,500 สองข้าง
ใช่ถือว่าถูก สองข้างใช่ครับแล้วก็มีสปอตไลท์ตัวนี้
มีสปอตไลท์ติดสปอตไลท์มา
ใช่ครับแล้วก็มีแต่คู่ม็อก
อ๋อใส่แต่คู่มาด้วย
ใช่แต่ใส่แต่คู่ด้วยแต่ลมแล้วก็มีท่อ
ใส่ท่อ
ท่อที่ของก๊อปของไทยทำ
อืม
เอาแค่ดังพอ
<laughs>
<laughs> แล้วก็มียก แฮนด์นี่ครับยกแฮนด์
อืมแล้วไอ้ที่วาง rack ใส่นี่อันนี้ติดมากับรถเลยป่ะหรือว่าเราไปติดเพิ่ม
อ๋อ อันนี้ซื้อเพิ่ม rack ซื้อเพิ่มประมาณ3,500
แพงมาก rack อย่างเดียว
ใช่ครับ rack อย่างเดียว
อืมอันนี้ก็ของแต่ง
ครับ <laughs> อันนี้เอาไว้ล็อกหมวกเวลา
<laughs> เอาไว้ล็อกหมวกไว้ล็อกหมวก
ไปห้างไปอะไรเงี้ยขี้เกียจถือก็ล็อกกับรถไปเลย
อืม อืม
ใช่ครับ
ขอดูหน้าจอมันนิดนึงได้ไหมผมอยากดูหน้าจอมากเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมาฝั่งนี้ดีกว่า
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเนี่ย
โอเค เด็กเด็กถือหมวกเด็กถือหมวก
<laughs> บอก
นี่หน้าจอ
หน้าจอหน้าจอเดียวกับ R1 ครับตัวนี้
อ๋อหน้าจอเดียวกับ R1 เหรอเฮ้ยสวยว่ะสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ R1 ปี 2019 ปีก่อนที่จะมาเปลี่ยน Minor Change
อืมสวยมาก
ครับ
ชิวนี่ก็ของเดิมมาก
ของเดิมอันนี้ใส่ต่อมา ใช่
อ๋อตัวนี้เป็นตัวต่อแต่อันนี้เป็นตัวเดิมเนาะ
ใช่ถูกต้องอันนี้เดิมอันนี้ต่ออันนี้ช่วยได้เยอะเลยเวลาออกทริปไกลๆก็คือ
โอ้
ลมมันตีขึ้นหมวกหมดเลย
อืม
ปกติผมใส่ Bilmola ออกทริปใช่ไหม
อ่าฮะ
หัวมันจะสั่นอย่างเงี้ย
โอ้จากคนที่เคยขับสปอร์ตมาพอมาขับแบบเนี้ยเห็นผลชัดเลย
ใช่เห็นผลชัดเลยพอมาใส่นี่ปุ๊บ นิ่งเลยหัวนิ่งเลย
อื้อหือ
โดนตบ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นหัวชา
<laughs> ก็
อืม
ทั่วไปครับเปิด R1 มี traction สองระดับ หนึ่งกับสอง
อ๋อนี่มี traction ตา traction
ใช่ครับวิ่งมา 30,000กว่าโลละ
โอ้นี่วิ่ง30,000กว่าโลออกมานานยังอ่ะ
ใช่ ปีกว่าเองยังไม่ถึงสองใช่สายออกทริป <laughs> ใช่
ปีกว่า 30,000กว่าโล โอ้รถออกมาเพื่อออกทริปจริง
ไฟบอกเกียร์ก็เหมือน R1 ปกติครับนี่อันนี้คือ
ๆอืม
heat grip
อ๋อนี่ heat grip
เนี่ยมัน off อยู่ใช่ครับ
นี่อันนี้โหน่าสนใจมาก เลยนี่
heat grip
นี่นะครับมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้
ใช่ใช่ครับ
คือสัญลักษณ์อันนี้เนี่ยมันคือ
heat grip
heat grip หรือว่าอุ่นมือ
หรือว่าอุ่นมือใช่
เออ
แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากเลย Cruise Control
Cruise control
Cruise Control ก็คือล็อกความเร็ว
มัน อืม
คือเราขี่ไปเราไม่ต้องบิดเราเมื่อยมือขวาปกติถ้าเกิดเราออกทริป
อ่าฮะ
มันก็ต้องบิดค้างอยู่กันใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
อันนี้ล็อกความเร็วปุ๊บเราปล่อยมือขวาสบายเลย
อ้าวแล้วถ้าเราเบรกอ่ะ
ใช่ ถ้าเบรกมันก็จะปล่อยมันเหมือนเป็นฟังก์ชันของมันนะครับ
อ๋อคือ cruise control มันจะหยุดทำงานถ้าเราแตะเบรก
ใช่ถูกต้อง
อ๋อโอเค
แตะเบรกหรือกำคลัตช์มันก็จะหยุดทำงาน
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเพราะว่าพี่เคยขับจากชุมพรมากรุงเทพแบบไม่ได้แวะเลยอ่ะแม่งกลับมามือชามากอ่ะ
ดีดีมาก ครับ <laughs>
เพราะว่ามันแบบเราต้องค้างไว้ตลอดเนาะ
ใช่ครับ
เฮ้ยดีว่ะดีเฮ้ยแล้วเวลาขับ touring ใช้กระจกแบบนี้มีปัญหาในการมองไหมอะ
ไม่มีเลยครับปกติผมขับสปอร์ตมาก่อนไง
อ๋อ
สปอร์ตผมไม่ใส่กระจกอยู่แล้วผมก็แงะ
อ่า
หันแงะเอาอย่างนี้อันนี้ก็เอาไว้มองเฉยๆกันตำรวจ
เออ สวยงามสวยงามแล้วนี่มีแผนจะ
ครับผม
up อีกปะ
ถ้า up ก็คงเป็น GS 1,200แล้วครับสุด้
โอ
ใช่แต่
สุดของ touring ละ
คงไม่ up แล้วเพราะว่าอันนี้กำลังมันเหลือมากใช่ใช่
อ่า โอ้คือถ้า up ไป1,200นี่แสดงว่าใจเราอยู่ touring แล้ว
ใช่
ไปสปอร์ตไปอะไรไม่ไปแล้วใจอยู่ touring แล้ว
แต่ ถ้ามีโอกาสก็อยากได้ R1 อีกสักคันหนึ่ง
อ๋ออีกสักคันสักคันโอเคโอเคเข้าใจได้เพราะว่าการเปลี่ยนกับการซื้อใหม่มันคนละเป้าหมายกัน
<laughs> ใช่ เอาไว้ไปเที่ยว ใช่ครับใช่
เออใช้ได้ใช้ได้คือสวยมากนะ คือแบบมันอาจจะดูมืดนิดนึงครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่ามันสวยจริง
ครับ
คือผมเห็นแบบ เห็นตอนแรกอะตกใจมากไม่คิดว่าจะมีคนขับจริงบนท้องถนนนะมันสวยจริงๆนะ คือแบบ แล้วเมื่อกี้ขับมาด้วยกันนะครับบอกเลยว่าปรูดปราดมากปราดเปรียวมาก เพราะว่าสังเกตเห็นว่าสองเกียร์ เขาสองเกียร์ที่ยังต้องลากรอบอยู่เลย
ใช่มันมี quickshift มาให้ด้วยนะผมลืม
เขาใส่ quickshift มาด้วย
ใช่มันเป็นรถที่ครบครันมากผมอยากจะบอก
ก็มันครบจริงคือ 009มี
จริงแล้วก็
quickshift ป่ะ
มีครับมี
อ๋อ
ขึ้นอย่างเดียว
เฮ้ยแต่โอเคเลยนะ โอเคมากๆกับราคาแล้วก็สิ่งที่ได้มาเนาะ
ใช่คุ้ม
เออคุ้มค่ามากนะครับ ก็นี่นะครับสำหรับ น้อง
ครับบิ๊ก
น้องบิ๊กนะครับ จำชื่อไม่ค่อยได้จำชื่อเราจำยากมากเลยอะไรใหญ่ๆเนี่ยแบบ
จำได้อย่างเดียวของใหญ่ของมันใหญ่
โอเค อันนั้นจำง่าย โอเคนะครับ ก็สำหรับนี่นะครับ Tracer 900 GT นะครับของน้องบิ๊กนะครับ ก็ต้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด like กด Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ข้อมูลนี้ก็ได้นะฮะ เพราะว่า จากคนที่ขับสปอร์ตแล้วก็มาขับ touring นี่ต้องบอกว่า มีไม่กี่คนหรอกที่เปลี่ยนมาแล้วก็ยังรัก touring ต่อเลยอะไรเงี้ย ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมืดๆเงียบๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้มัน5 ทุ่มกว่าละ <laughs> เออ โอเค เดี๋ยว แหมสงสัยมากเลย เดี๋ยวครับ ขออนุญาตนิดนึงครับพี่ อันนี้ถ้าเวลาพวกผมมาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยมันมีปัญหาอะไรไหมอะ
อ๋อส่วนใหญ่ไม่มีครับพี่ที่เขากลัวกันคือแสดงสัญลักษณ์เชิงการเมืองมีพวกชู3 นิ้วพวกชูป้าย112นี่พี่
อ๋อโอเค
ครับผมถ้าเกิด
แต่มาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
โอเคครับได้ ครับ แล้วพี่มายืนนานยังเนี่ย
แต่6 โมงแล้วครับ
ตั้งแต่6 โมงเย็น
ครับ
เมื่อยไหมพี่
ก็เมื่อยนะครับ
<laughs> โอเคครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ ก็นี่นะครับเรามา ถ่ายตรงนี้คือเราไม่ได้มากันเฉยๆนะ เราก็มีการขออนุญาตพี่ๆเขาเนาะแล้วก็ พี่เขาก็บอกว่าถ่ายได้ แต่ว่าอย่าแสดงสัญลักษณ์เชิงการเมืองว่าตรงนี้ไม่ได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกด like กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ มือตับเลยตรงเนี้ย